ชาวมาเลรีวิวท่องเที่ยวไทย ประทับใจจนชาวมาเลเซียแห่คอมเมนต์ โดยเป็นเรื่องราวจากบัญชี Facebook หนึ่งที่มีชื่อว่าอาเมดนัสรูนชาวมาเลเซียรายหนึ่ง ที่ได้มีการโพสต์ Facebook พร้อมกับลงรูปที่เขาเองถ่ายที่จังหวัดกระบี่ พร้อมกันนี้ยังได้มีการระบุข้อความว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าท่องเที่ยว อาหารในประเทศไทยนั้นมีราคาถูก ถ้าคุณทานอาหาร 10 คน คุณจะมีค่าใช้จ่ายไม่ถึง 300 ริงกิตด้วยซ้ำ และโต๊ะอาหารของคุณก็จะเต็มไปด้วยอาหาร ไม่ใช่เพียงแค่นั้น ในประเทศไทยอาหารยังอร่อยทุกอย่างอีกด้วย พวกคุณลองคิดดู ขนาดชาเย็นในเซเว่นอีเลฟเว่นยังอร่อยเลย นี่ยังไม่ต้องพูดถึงพวกเบอร์เกอร์ต่างๆ อาหารในไทยนั้นอร่อย ซึ่งแตกต่างจากที่มาเลเซีย ซึ่งในมาเลเซียแทบจะหาอะไรอร่อยๆแบบนั้นไม่ได้ และนอกจากนี้อาหารทะเลของพวกเขายังสดมากอีกด้วย ชาวมาเลเซียท่านนี้ยังได้ระบุข้อความต่อไปนะครับว่า นอกจากเรื่องอาหารแล้ว ประเทศไทยยังมีความสะอาด ถึงแม้ว่าถังขยะจะหายาก แต่เราก็ไม่ค่อยพบขยะตามท้องถนน ราคาโรงแรมในประเทศไทยก็มีราคาถูก ที่นั่นมีราคาตั้งแต่ 60 ถึง 150 ริงกิตพร้อมกับอาหารเช้า แถมสระว่ายน้ำก็มีการเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง และถ้าคุณยอมจ่าย 200 ริงกิต คุณก็จะได้โรงแรมเหมือนกับโรงแรม 5 ดาวเลยทีเดียว ถนนเมืองไทยนั้นก็สวยมาก มันยากที่จะเจอถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อหรือว่าชำรุด ถึงแม้ว่าคุณจะขับรถด้วยความเร็ว 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ตาม และนอกจากนี้ปั๊มน้ำมันในเมืองไทยก็มีขนาดใหญ่มาก แถมในปั๊มก็ยังมีเซเว่นอีเลฟเว่นที่ละหมาดและรวมถึงอาหารฮาลาลด้วย และเครื่องสำอางในนั้นก็มีอยู่มากมาย การเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นในประเทศไทยนั้น มันอาจจะทำให้คุณเป็นบ้าได้ เพราะว่าที่นั่นมีอาหารและเครื่องดื่มน่าลองไปหมด ห้องน้ำในประเทศไทยก็มีความสะอาด ผมแทบจะไม่เจอห้องน้ำที่เหม็น หรือว่าสกปรก หรือว่าไม่สามารถกดชักโครกได้เลย และก็ไม่เคยเจอก้นบุหรี่อีกด้วย ซึ่งห้องน้ำแบบนี้ไม่สามารถหาได้ในมาเลเซีย ชาวมาเลเซียท่านนี้ได้กล่าวต่อไปครับว่า อินเทอร์เน็ตในไทยก็เป็น 5G ผมขับรถมา 5 ชั่วโมง สัญญาณแทบไม่ตกเลย สัญญาณอินเทอร์เน็ตของพวกเขาครอบคลุมทุกพื้นที่ แถมยังมีราคาถูกแค่ 25 ริงกิตเท่านั้น สุดท้ายนี้ผมคิดว่าคนไทยเป็นคนสบายๆ ทุกคนที่ผมพบล้วนเป็นมิตร พนักงานเสิร์ฟก็ยอดเยี่ยม พวกเขาโค้งคำนับและพูดเบาๆ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาในเรื่องการสื่อสารนิดหน่อยก็ตาม เป็นเพราะว่าพวกเขานั้นไม่ค่อยได้พูดภาษาอังกฤษ แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร ถ้าคุณใช้ Google Translate ช่วย มันก็จะแปลให้แบบอัตโนมัติแล้ว เขาจะได้กล่าวต่อไปครับว่า ในเมืองไทยไม่ค่อยมีรถท่อไอเสียเสียงดังๆ และไม่ค่อยมีสิ่งกีดขวางบนท้องถนนแบบที่มาเลเซีย และนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมกลุ่มไบเกอร์ในมาเลเซียจำนวนมากถึงไปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศไทย ในประเทศไทยผมไม่ค่อยเจอขอทานตามท้องถนน ที่นั่นมีตำรวจอยู่ทุกที่ประจำอยู่ตามแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งทำให้รู้สึกปลอดภัยในการท่องเที่ยว ผมยังมีเรื่องอีกมากที่จะเขียน ถ้าคุณต้องการไปพักผ่อน ผมอยากให้ลองไปที่ประเทศไทยดู มันไม่ได้ยากอะไรเลย ถ้าจะไป 3 วัน 2 คืน ด้วยสมาชิกครอบครัว 5 คน ซึ่งทั้งหมดรวมค่าที่พักไม่ถึง 1,000 ริงกิต และคุณยังได้ไปสถานที่ต่างๆที่น่าสนใจอีกด้วย สำหรับคนที่คิดว่าการเข้าประเทศไทยนั้นเป็นเรื่องยาก จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากอะไรเลย ถ้าคุณได้ลองมาเมืองไทยแล้ว รับรองว่าวันหยุดของคุณ คุณจะไม่กลับไปเที่ยวที่อื่นในมาเลเซียอีกเลย โดยชาวมาเลเซียท่านนี้ได้กล่าวสรุปข้อความของเขาไว้ว่าดังนี้นะครับ อาหารอร่อย ทุกอย่างมีราคาถูก สถานที่น่าสนใจ แถมผู้คนยังใจดี และคุณจะต้องการอะไรอีก ซึ่งหลังจากการโพสต์ของชาวมาเลเซียท่านนี้นะครับ ก็ได้มีชาวมาเลเซียได้แชร์เรื่องราวนี้ออกไปเป็นจำนวนกว่า 4,200 แชร์ และรวมถึงได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นกว่า 2,300 คอมเมนต์ และรวมถึงได้รับการกดไลค์กว่า 6,500 ไลค์ สำหรับความคิดเห็นของชาวมาเลเซียนะครับ เขาจะเรียกบ้านเราว่าสยาม ดังนั้นทางแอดมินขออนุญาตเรียกตามชาวมาเลเซียเลยละกัน ยกตัวอย่างชาวมาเลเซียท่านแรกครับ ท่านนี้เขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ที่นั่นดีที่สุดทุกครั้งในช่วงปิดเทอม เราจะไปเที่ยวที่สยาม แม้ว่าตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยนของมาเลเซียกับไทยจะลงมาอยู่ที่ 7.48 บาทต่อ 1 ริงกิตก็ตาม แต่ว่าโรงแรมและอาหารของที่นั่นก็ยังมีราคาถูกอยู่ดี เมื่อเทียบกับมาเลเซีย ชาวมาเลเซียท่านต่อไปครับ ท่านนี้ได้เข้ามายืนยันถึงความอร่อยของอาหารไทยนะครับ โดยเขาได้มีการแสดงความคิดเห็นไว้ว่า จริงแท้แน่นอนอย่างที่สุด อาหารที่นั่นอร่อยมาก ฉันจะไปที่นั่นเพื่อกิน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวมาเลเซียท่านนี้ได้พูดถึง 3 จังหวัดชายแดนใต้นะครับ โดยเขาแสดงความคิดเห็นว่า ถ้าพวกคุณได้ไปนราธิวาส ปัตตานีและยะลา คุณจะอึ้งกว่านี้อีก อาหารที่นั่นราคาถูกกว่าหาดใหญ่ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ เห็นด้วยกับข้อความทั้งหมดของคุณ ถึงแม้ว่าผมจะเจอส้วมที่ยังไม่ได้ล้าง แต่มันก็ยังถือว่าสะอาดอยู่ดี พวกเขาชอบปลูกฝังเรื่องของความสะอาด และห้องพักในโรงแรมก็มีราคาแค่ 50 ริงกิตเท่านั้น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ชาวมาเลเซียท่านนี้แสดงความรู้สึกสั้นๆไว้นะครับว่า ฉันคิดถึงสยาม ไม่ได้ไปที่นั่นมานานแล้ว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ คุณพูดได้ตรงมาก ผมเคยไปประเทศไทยกับครอบครัว 5-6 คนใช้เงินเพียงแค่ 1,000 ริงกิตเท่านั้น ผมขอพูดสั้นๆว่าเที่ยวประเทศไทยแล้วเหมือนกับได้รู้จักเอเชีย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวมาเลเซียท่านนี้ได้เข้ามาพูดถึงชาวมาเลเซียที่เข้าไปท่องเที่ยวในไทยนะครับ โดยเขาได้แสดงความคิดเห็นว่า บางครั้งฉันก็รู้สึกว่าคนที่นั่นเยอะเกิน สถานที่ดังๆในไทยมีแต่คนมาเลเซีย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่า รัฐบาลไทยฉลาด พวกเขาขยายวีซ่าท่องเที่ยว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ชาวมาเลเซียท่านนี้พูดถึงอาหารไทยครับ เขาบอกว่า ฉันไปกินข้าวผัดต้มยำที่นั่น และฉันก็หาที่อร่อยๆแบบนั้นไม่ได้เลยในมาเลเซีย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป เห็นด้วยจริงๆ ในมาเลเซียบ้านพักริมชายหาดราคา 100 ริงกิต ได้เพียงแค่ข้าวผัดห้องละ1คนเท่านั้น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ห้องพักของพวกเขาราคา 50 ริงกิต ห้องพักสะอาดมาก แถมกว้างจนวิ่งเล่นได้เลย มาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นของชาวมาเลเซียท่านนี้นะครับ โดยท่านนี้ได้มีการเล่าประสบการณ์การเที่ยวเมืองไทยไว้ว่า ฉันเพิ่งถึงบ้านตอนเที่ยงคืนนี้เองกับทริป 3 ชั่วโมงในประเทศไทย ตอนนี้ที่หาดใหญ่เต็มไปด้วยคนมาเลเซีย สำหรับสถิตินักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยมากที่สุดนะครับ โดยเป็นข้อมูลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ซึ่งในช่วง 8 เดือนแรกระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนสิงหาคมในปี 2566 มีจำนวนนักท่องเที่ยว 17.84 ล้านคน โดยนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวประเทศไทยมากที่สุดอันดับหนึ่งได้แก่ ชาวมาเลเซียจำนวน 2,854,260 คน ตามมาด้วยอันดับ 2 ได้แก่นักท่องเที่ยวจากประเทศจีน 2,207,174 คน และอันดับที่ 3 ได้แก่ ชาวเกาหลีใต้ ด้วยจำนวนนักท่องเที่ยว 1,059,268 คน ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจากอัพคอมเมนต์ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ